วันนี้แม่ค้ามาเปิดคลังโชว์เซตสีเปิดร้าน 3 รุ่นไปเลยค่ะ เป็น 3 รุ่นที่คนถามถึงบ่อยมากว่าน้องเป็นยังไงกันบ้างหน้าตายังไง ก็มาดูชาร์ตใหญ่ที่แถมไปเลยนะคะ ชาร์ตแรกนี่ค่ะ ได้สีตามนี้เลย สีครบมากๆนะคะ สีไซรัปก็มีนะโทนธรรมชาติ แล้วก็เฉดสีปกติบอกเลยค่ะว่าครบสุดๆนะคะ แล้วตัวนี้เขามีสีแฟลชด้วยนะ ที่สำคัญมี glitter ด้วยนะคะ ส่วนตัวชาร์จรุ่นเนี้ยประกอบง่ายมากเลยค่ะ เอาขาตั้งปุ๊บเขาประกอบมาเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็เอาชาร์จวางได้เลยค่ะ แข็งแรงดีมากเป็นเหล็กนะคะ ส่วนตัวที่ 2 รุ่นนี้จะเซตใหญ่สุดค่ะ ได้ทั้งหมด 139 สีนะคะ เฉดสีก็จะเยอะกว่าเซตเมื่อกี้นิดนึง ก็คือจะมีครบทุกโทนมากขึ้นค่ะ นีออนก็มี glitter ก็มา glitter สวยมากเลยค่ะ เนี่ยสีไซรัปเขาอะจัดไปเลยจ้ะ 20 สีแน่นๆ จุกๆ สีแดงแน่นมาก มีครบทุกเฉดนะคะ แล้วตัวชาร์จก็ได้แบบนี้เป็นไวนิลผ้าใบสวยๆ แบบนี้เลยค่ะ ส่วนรุ่นสุดท้ายนะคะ เป็นรุ่นที่แถมชั้นวางสีด้วยค่ะ อันนี้แม่ค้าลองเรียงให้ดูชั้นหนึ่งก่อนนะคะ ตัวขวดเขาก็น่ารักมาก เป็นสีๆตามสีในขวดเลยค่ะ วางได้ 120 เฉดตามสีของชาร์ตนี้ไปเลยนะคะ สีก็ได้ครบๆแบบนี้ไปเลยค่ะ glitter แน่นๆละเอียดเขาก็มีนะคะ เป็นอีกรุ่นที่บอกเลยว่าคุ้มมาก เพราะมันมีทั้งชั้นมีทั้งชาร์จไปให้เลยนะคะ เก๋มาก รุ่นนี้ขอเสริมอีกนิดค่ะว่าสีแฟลชเขาเลิศมากค่ะ สว่างแบบนี้ไปเลยนะคะ นี่ก็เลือกกันเลยนะคะว่าอยากได้รุ่นไหนพร้อมส่งอย่างละเซตนะคะ